ไปสามไปสี่ไปห้าไปกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตบเท้าไป ตบเท้า เอายืนตรงบาร์เนี่ยแหละ สวัสดีครับบาร์คู่เดี่ยวพกพานะครับวันนี้ผมมินบารยองนะครับจะพาทุกคนมาฝึกท่าหน้าท้องแกนกลางลำตัวนะเพื่อไปต่อยอดการฝึกท่ายากได้นะครับแล้วก็พัฒนา Sixpack ฝึกความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวอะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นท่าอะไรนะ สำหรับผมนะครับเดี๋ยวผมจะฝึก เป็น weight ที่เบาลงมาหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้พี่โก้ฝึกเป็น weight ที่หนักนะ
ฮะ ใช่เหรอ
<laughs> อ๋อใช่อ่ะ ต้องขยับถอยหลัง ไม่ตรงท่าแรกเดี๋ยวผมก็จะเริ่มจาก L-sit เลยนะ สักสิบทีก่อน เราฝึกกันแค่สามเซตนะครับเราไปแบบเร็วๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปช้าเดี๋ยวเออมันจะกินเวลาเยอะกี่ทีแล้วเนี่ย
เก้า สิบ
พอพอครบสิบปุ๊บเราก็ตบเท้าหน่อยครับอีกสิบที อ่ะ
แล้วผมต้องทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมคุมบาร์ให้เหมือนกันเลย
โอ้ยเลยบอกเลยเบาไง
<laughs> พี่ก็ลดลงมาเหลือเก้าทีอะ ลดลงมาเก้าทีพื้นตรงนี้มันไม่เสมอนะ ใช่ไหมพี่ พื้นไม่เสมอนะครับเลยต้องจับบานจริงมันไม่ต้องจับนะ ใช่ไหมพี่
กี่ทีแล้ว
หกหกอ๋อหก เจ็ด พี่ทำช้ามันจะเหนื่อยมันจะหนัก ตบเท้าตบเท้า
ไม่ตบนะ
เฮ้ยตบพี่ตบพี่สิบทีเองเร็วๆเว้ย จ้าวชนมือหน่อย เรามันแข็งใจ
โอ้ย
เซตที่สองลดเวทลงมา
เอามีสามเซตเหรอ
สาม ฝึกทำไมเซตเดียวโอ้โหคนดูกำลังฝึกกำลังคึกเลยบอกว่าฝึกเซตเดียวได้ไงบ้าเดี๋ยวเขาว่าเรา <coughs> ลดเวทลงมาหน่อย เมื่อกี้ L-sit ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็หมุนหนึ่ง
โอ้โห
สอง
ลดตรงไหนวะ
สาม สี่ เฮ้ยไปเรื่อยๆนะท้องก็ห้ามหัวเราะ สี่ ห้าตบเท้าเหมือนเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอามา ไม่โยกแล้ว หมุนหนึ่ง สองไปสามไปสี่ไปห้าไปอีกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตบเท้าไป ตบเท้าหนึ่ง ไฟล่วงเลย ท่าเดียวที่สุดท้ายไม่ต้องสองทงสองท่าอะไรละตบเท้าทีเดียวเลย สามสิบ
เฮ้ย
ตบเท้าทีเดียวสามสิบนะเซตสุดท้าย เราจะไม่เล่นสองท่าสามท่านะเล่นท่าเดียวไปเลย
Wow.
ไอ้พี่มายืนใกล้ๆผมเลยพี่ทำเหมือนแบบรังเกียจผมไปแล้วอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า พี่อย่าทำให้หัวเราะดิ
เอาสิบห้าพอเนาะสิบห้าสิบห้าพอ
อ่าได้ ยี่สิบยี่สิบยี่สิบขอยี่สิบยี่สิบ อ่ะ เดี๋ยวผมนับให้ เอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีกสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ให้ต่อก็ได้นะ
นี่สี่ สามห้าหกเจ็ดแปด โอเคยังไงก็ลองไปฝึกกันดูนะครับหน้าอ่าถ้าฝึกหน้าท้องแกนกลางนะครับต่อยอดท่ายากได้นะแล้วก็ใช้พลังงานเยอะด้วยดูได้ครับไม่เหนื่อยนะจริงๆไม่เหนื่อยมันเป็นแบบเหมือน
แสดงแสดง
การแสดงการแสดงเฮ้ยเราต้องเปิดหน้าท้องโชว์หน่อย
ไม่ไม่มีเลย
เออ คุณสามารถดูคลิปรวมพื้นฐานลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อฝึกท่าโหดตอบคำถามสกิดภูเขาเพียงแค่กด playlist ใต้คลิปนี้ถ้าคุณสนใจบาร์คู่แถมฟรีคู่มือการออกกำลังกายตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงเป้าหมายผู้ฝึกกดลิงก์ใต้โปรไฟล์พร้อมทัก inbox สั่งของได้ที่เพจบาร์คู่เดี่ยวพกพาขอบคุณครับ